ตอนที่ 48 ลาก่อน ขออภัยที่ล่าช้าค่ะ นายท่าน ไม่ได้ช้าอะไรนี่ จังหวะดีเลยด้วย ทุกคนลุกขึ้นได้ ความหวังสุดท้ายพังไปซะแล้วสิ ถ้างั้น เอาไงดีต่อไปนี้ กระผมขอยอมจำนนแก่ความสามารถอันสุดยอดของท่าน แล้วก็อยากจะยื่นข้อเสนอ ท่านมิคาเอล ไม่สนใจร่วมมือกับผม แล้วเข้าควบคุมอาณาจักรเอลเหรอครับ ถ้ามีพลังของท่าน อาณาจักรเอลต้องอยู่ในกำมือเป็นแน่ ผมแตกต่างกับกัปตันฮาร์ดี้ที่นอนดูไม่ได้อยู่ตรงนั้น ตัวผมรู้เรื่องการเมืองเป็นอย่างดี ถ้าให้ผมจัดการท่านต้องได้ขึ้นบัลลังก์ทันทีแน่นอน แบบนั้นจะต้มยำทำแกงพวกผู้หญิงเผ่าเอลยังไงก็ได้ด้วย ผมเคยบอกว่าอยากได้เรื่องพนันงั้นเหรอ ก็น่าจะบอกไปแล้วนะ ว่าสิ่งที่ผมต้องการคือการแก้แค้นและหาความจริง ผมอยู่รอดมาถึง3 ปีก็เพื่อการนี้ อ๋อ ถ้างั้นมันก็ไม่เกี่ยวอะไรกับฉันนี่ ปล่อยฉันไปเถอะ ท่านมิคาเอล ผมไม่ได้คิดจะฆ่าท่านสักหน่อย คำสั่งนั้นก็เพราะอาณาจักร ผมไม่เกี่ยวด้วยเลย ผมเป็นคนนอกชัดๆเลยนี่ ท่านมิคาเอลไม่เกี่ยวอะไรกัน พวกเราเป็นคู่หมั้นที่สาบานจะมีอนาคตร่วมกัน ไม่ใช่หรือไง น่าขยะแขยงชะมัด อย่ามาจับหนังโสโครกเอ้ย ถ้าจะโดนแก้แค้นก็ตายไปคนเดียวสิวะ จะมาลากฉันไปด้วยเพื่อ น่ารังเกียจจะตาย ต้องหมั้นกับลูกชู้ชั้นต่ำเนี่ยนะ เหมือนกับที่หักหลังเราที่หุบเหวนรกแล้วนะ ก็วางแผนว่าจะให้เป็นแบบนี้ แต่ก็ไม่คิดว่าจะติดกับเข้าขนาดนี้ โหดร้ายเกินไปแล้ว ทั้งที่บอกว่ารักกันแท้ๆเชียว ทั้งที่ฉันเชื่อใจ ทั้งที่รักกัน ไอ้คนทรยศโหดร้ายเกินไปแล้ว มันก็ต้องโกหกอยู่แล้วเปล่าวะ น่าขยะแขยงชะมัด นางแพทย์สยาเอ้ย ท่านมิคาเอล มิคาเอล ให้ผมฆ่านางผู้หญิงคนนี้แทนไหมครับ คงพอแล้วละ ท่านรองหัวหน้ามิคาเอล ผมไม่ได้คิดจะทำอะไรกับคุณเกี่ยวกับการล้างแค้นเมื่อ3 ปีก่อนหรอก ถ้างั้น ส่วนจะเอายังไงผมฝากให้พวกสาวๆจัดการกันแล้วกัน เอ๊ะ เอรี่ ที่เหลือก็ฝากด้วยล่ะ รับทราบค่ะ ท่านเทพไลท์เชื่อมือดิฉันได้เลยค่ะ กล้าดียังไง ถึงกล้ามาดูหมิ่นท่านเทพไลท์ต่อหน้าพวกเรา คิดว่าฉันต้องอดทนขนาดไหนกัน ที่จะไม่ขัดคำสั่งแล้วฆ่าแกทิ้งซะ อย่าคิดว่าจะได้ตายง่ายๆล่ะ นั่นมันตอนที่ยังไม่รู้ถึงความยิ่งใหญ่ของไลท์ท่านเทพไลท์ต่างหาก ตอนนี้มันเปลี่ยนไปแล้ว ตอนนี้ฉันรู้ซึ้งถึงกระดูกดำยิ่งกว่าใครแล้วว่าท่านเทพไลท์ยิ่งใหญ่ขนาดไหน ตายจริง งั้นเหรอคะ เข้าใจถ่องแท้ถึงความยิ่งใหญ่ของท่านเทพไลท์แล้วเหรอคะเนี่ย ครับครับ ทะลุปรุโปร่งเลยครับ ถ้าอย่างนั้นการเข้าใจแค่นั้นมันก็ยังไม่พอหรอก ไม่มีทางที่จะเข้าใจถึงความยิ่งใหญ่ของท่านเทพไลท์ด้วยเรื่องแค่นี้อยู่แล้ว เพราะงั้นจะช่วยสลักเข้าไปในร่างให้แล้วกันนะคะ กุหลาบพันธนาการ แต่อีกแค่นี้แค่ทนเจ็บแล้วฉีกออกก็จบแล้ว ไม่มีประโยชน์หรอก เวทกลยุทธ์กุหลาบพันธนาการ ถึงจะควบคุมได้ทีละคน แต่ก็เป็นเวทที่ควบคุมคนที่เลเวลระดับพวกเราได้ สักพักเชียวนะ เลเวลประมาณคุณไม่มีทางที่จะหลุดไปได้หรอก เวทไร้พ่าย ระดับกลยุทธ์ถ้าจะไม่ให้หนีไปได้ ก่อนอื่นก็ต้องหักแขนหักขาสักก่อน จะขอตรวจสอบความทรงจำในขณะที่นายเจ็บปวดสักหน่อยละนะ อย่าหยุดก่อน จงสารภาพบาปที่กล่าววาจาหยาบช้าและพยายามสร้างบาดแผลให้กับท่านเทพไลท์ซะ พร้อมกับทุกข์ทรมานในความเจ็บปวดของนรกไปซะเถอะ เอาละ ซาชา ต่อไปก็ตาเธอแล้ว จำได้หรือเปล่าไลท์หลังจากที่นายเข้าร่วมชุมนุมเผ่าพันธุ์ก็โดนเผ่าพันธุ์อื่นแบ่งแยกไม่ใช่เหรอ ขณะที่เศร้าจนนั่งร้องไห้คนเดียวเลยด้วยนี่ ตอนนั้นก็ได้ฉันคอยปลอบใจตลอดเลยไม่ใช่เหรอ ฉันนั่งอยู่เคียงข้างแล้วคอยปลอบอยู่ไง ทั้งคอยลูบหลัง ทั้งคอยเช็ดน้ำตาด้วยผ้าเช็ดหน้าให้ ยังจำได้อยู่ใช่ไหม ยังจำได้อยู่สินะ ใช่ไหมล่ะ ทั้งการเดินป่าไหนจะวิธีหาของอีก แม้แต่การทำอาหาร ตอนตั้งแคมป์ก็สอนให้นี่ ตอนที่พวกพ้องคนอื่นกวน ฉันก็ออกโรงช่วยเหลือก่อนตลอดไม่ใช่หรือไง ขอร้องละ พูดอะไรสักอย่างเถอะ ก็จริงอยู่ที่ชาชาช่วยสอนอะไรมาเยอะแยะ ใช่ไหมล่ะ เห็นไหมล่ะ แต่มันก็เป็นแค่การโกหกและตบตา ที่จริงแล้วก็เหยียดหยามมนุษย์ แล้วก็คิดจะฆ่าผมกันอย่างสนุกสนานด้วยนี่ จนถึงตอนนี้ ผมก็ยังฝันว่าโดนธนูปักอยู่เลย อ๋อ นั่นมันเป็นคำสั่งจากอาณาจักรต่างหาก ก็เพราะดาโกรแห่งดาโกนิวกับเดียโบจากเผ่าปีศาจอยู่แล้วต่างหากล่ะ ไม่มีทางที่ฉันจะขัดขวางด้วยตัวคนเดียวได้อยู่แล้ว เกิดขัดขืนเข้าแม้แต่ฉันก็คงโดนฆ่าไปด้วย ฉันไม่ได้ผิดอะไรสักหน่อย ไม่ได้ผิดอะไรเลย ไม่ใช่เลย มันไม่ใช่ความผิดของฉัน นั่นสินะ เมื่อก่อนไลท์เองก็เคยชอบพอฉันนี่นะ ความจริงแล้วฉันก็ชอบไลท์เหมือนกันนะ จะทำอะไรกับร่างกายฉันก็ได้เลย ไม่ว่าอะไรก็ยอมทั้งนั้น ช่วยฉันเถอะนะ ขอร้องละ อย่ามาเยอะนะนางบ้า นอกจากจะไม่ยอมรับความผิดของตัวเอง แล้วยังบังอาจมาหยามนายท่านของพวกอาโอยุกิอีก แถมยังกล้ามาคิดว่าแค่หลอกลวงว่ารักและมอบร่างกายให้แค่นั้นก็คงยกโทษให้แล้วอีกเนี่ยนะ ฉันจะฆ่าแก ฉันจะให้เหล่าสัตว์เดรัจฉานเขมือบแกเข้าไป ชุบชีวิตแกซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนแกเสียใจที่ได้เกิดมาเลย อาโอยุกิ ผมอนุญาตให้ลงมือตั้งแต่เมื่อไหร่ เนียว วางใจเถอะชาชา ผมไม่ฆ่าเธอหรอกนะ ไลท์ เหมือนกับกาลูที่โดนจับมาก่อนหน้านี้ จนกว่าผมจะได้รู้ความจริง และตัดสินใจได้ว่าจะมอบจุดจบให้กับเผ่าพันธุ์อื่นไหม ผมจะมอบความเจ็บปวดสูงสุดไปเรื่อยๆ โดยที่ไม่ปล่อยให้ตายแน่นอน ภายในส่วนลึกอันมืดมิดของหุบเหวนรกที่ไม่มีวันหนีพ้น จงทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัส โดยที่ไม่มีวันตายเถอะ ต่อให้อยากตายก็ตายไม่ได้หรอก เข้าใจไหม มีราพาตัวไปที่หุบเหวนรกชั้นลึกที่สุดได้เลย พันธนาการด้วยของน่ารังเกียจที่กระตุ้นความโกรธแค้นของชาชาซะ แล้วก็พันธนาการอัศวินขาวที่สลบอยู่ไปด้วยล่ะ ขี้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 เชื่อมือได้เลยนายท่าน กรีด นี่มันอะไรนะ อะเกือบลืมซะแล้ว ช้าก่อนนะเมรา กรีด เท่านี้ก็ถือว่าคืนธนูเมื่อ3 ปีก่อนให้ละนะ จัดการเลยเมรา ไม่นะ ไม่ ขอโทษ ฉันขอโทษ ขอร้องละไลไม่ว่าอะไรก็จะยอมทั้งนั้น ช่วยฉันด้วย ฉันก็แค่อยากมีความสุขเท่านั้นเอง ฉันก็แค่อยากให้พ่อแม่กับเหล่าพี่น้องกลับมามองเขาแค่นั้นเอง ก็เลยหลอกลวงและฆ่ากัน ใช่ไหมล่ะ เธอน่าจะคิดหาหนทางอื่นมากกว่านะ ไม่ ร้าย ผิดไปแล้วที่เคยคิดจะฆ่า ให้อภัยฉันเถอะ ท่านร้าย ช่วยด้วย ลาก่อน ชาชา ตอนที่ 49 ฝูงมังกร เราเผลอคลายผนึกกุนเนียแห่งความตายไปขั้นหนึ่งเพราะความโกรธ ถึงจะบอกว่าลองสู้จริง แต่เอาดีๆก็ทำเกินไปหน่อยเหมือนกัน แผนการแก้แค้นชาชาก็สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี ถ้างั้นก็กลับไปที่หุบเหวนรกก่อนแล้วกัน จะได้สืบข้อมูลจากพวกที่จับมาด้วย ทุกคนเตรียมตัวเรียบร้อยนะ ไม่มีปัญหาค่ะ ท่านเทพไลท์ปลดปล่อย เคลื่อนย้าย หลายวันต่อมา ไม่ใช่ว่าสงสัยอะไรในตัวเธอหรอกนะเอรี่ แต่มันก็ยากที่จะเชื่อเหมือนกัน ไม่เลยค่ะ แม้แต่ตัวฉันเองก็ไม่อยากเชื่อสายตาเหมือนกัน ถึงจะได้ข้อมูลมาจากการค้นความทรงจำของพวกอัศวินขาวมา ด้วยความที่เขาเป็นลูกชายของราชินีเอล คนที่มีข้อมูลมีประโยชน์มากสุดก็คือกัปตันฮาร์ดี้ค่ะ ก่อนหน้านี้ที่รู้มาจากเอลชื่อไคโตะ เหตุผลที่เหล่าอาณาจักรระวังมาสเตอร์ก็เพราะว่าถ้าไม่ระวังให้ดี โลกอาจถือคราวจบสิ้นก็เป็นได้ นี่คือข้อมูลที่ได้รับมาค่ะ คราวนี้ก็ความทรงจำของฮาร์ดี้สินะ ถ้าปล่อยมาสเตอร์เอาไว้ อารยธรรมจะเติบโตจนเกินขีด และโลกก็จะถูกทำลาย เพื่อที่จะหลีกเลี่ยงชะตากรรมนั้น ต้องคุ้มกัน กีดกัน และคุ้มครอง ให้เหมือนกับเจ้าหญิงและจำกัดอิทธิพลจากภายนอกให้ได้มากที่สุด งั้นเหรอ ไม่ใช่แค่น่าสงสัยอย่างเดียว ในโลกนี้มีเศษซากวัฒนธรรมที่รุ่งเรืองมากมายในอดีต และอารยธรรมที่รุ่งเรืองในอดีตก็ถูกทำลายไป ถึงจะเกินจริงไปหน่อยที่ว่าโลกจะถึงจุดจบ แต่อารยธรรมส่วนหนึ่งถูกทำลายโดยอะไรสักอย่างที่มาสเตอร์เอาเข้ามา อย่างนั้นสินะคะ ถ้างั้นตัวตนของมาสเตอร์ก็จะเร่งให้อารยธรรมเติบโต แต่ไม่ได้หมายความว่าจะทำลายโลกโดยตรงสินะ ใช่แล้วค่ะ จากที่อ่านความทรงจำมา มาสเตอร์นั้นถือครอง skill อาวุธ เวทมนต์ เทคนิคการต่อสู้และความรู้อยู่ เป็นตัวตนที่แค่เร่งความเจริญเพียงเท่านั้นค่ะ จงกำจัดผู้ที่เข้าข่ายว่าเป็นมาสเตอร์เสีย มิเช่นนั้นมาสเตอร์จะเร่งอารยธรรมและโลกก็จะถึงจุดจบสำหรับผู้ที่มีอำนาจที่กำลังรักษาการอยู่ และไม่แสวงหาความพัฒนา มาสเตอร์ก็นับว่าเป็นตัวตนที่ไม่จำเป็นแถมยังเป็นตัวเกะกะ เพราะแบบนั้นเราถึงถูกค้นหาในฐานะผู้ที่เข้าข่ายว่าเป็นมาสเตอร์ หลังจากยืนยันแล้วว่าไม่ใช่ก็เลยฆ่าไปเผื่อซะเลยงั้นสินะ แวบแรกมันก็ดูเป็นเหตุเป็นผลดีหรอก แต่ว่าทำไมโลกจะถึงจุดจบถ้าอารยธรรมมันรุ่งเรืองกันล่ะ ไม่เข้าใจเหตุผลนั่นเลย แล้วก็ ไม่ใช่ว่าการฆ่าผู้ที่เข้าข่ายว่าจะเป็น master มันเสี่ยงกว่าเหรอ ฉันก็คิดเช่นนั้นเหมือนกันค่ะ ถ้า master ตัวจริงรู้เรื่องเข้า อาจจะโกรธจนทำลายคนที่ตั้งตัวเป็นศัตรูเลยด้วยซ้ำ เพื่อที่จะลดความเสี่ยงโดยไม่จำเป็นแบบนั้น ถ้าตัดสินใจได้แล้วว่าไม่ใช่ master ก็แค่ปล่อยตัวไปก็ยังได้ นั่นสินะ แถมข้อเสียถ้าไปฆ่าทิ้งยังใหญ่กว่าซะด้วยซ้ำ งั้นก็หมายความว่า ต่อให้จะต้องเสี่ยง แต่มันมีสาเหตุที่จำเป็นต้องฆ่า แม้แต่ตัวผู้ที่เข้าข่ายว่าจะเป็น master แบบนั้นสินะ เกรงว่าจะเป็นเช่นนั้นค่ะ คงต้องคิดเอาไว้ว่า มีบางอย่างที่แม้แต่เผ่าเอลฟ์เอง ก็ไม่รู้เหมือนกันสินะคะ อย่างฮาร์ดี้ นี่คงถึงขีดจำกัดความทรงจำของพวกนั้นแล้วสินะ งั้นเริ่มแผนต่อไปเลย เรื่องแผนการก็ฝากด้วยแล้วกันแอรี่ ได้เลยค่ะ คงต้องใช้ประโยชน์จากการโจมตีหอคอยในครั้งนี้ ลากตัวราชินีเอลฟ์ออกมาสักหน่อยแล้วสิ ตอนนี้ยังไม่ได้ข่าวคราวของกองอัศวินขาวที่มุ่งหน้าไปยังหอคอยลึกลับเลยครับ ถ้าคาดการณ์จากคดีก่อนๆ เกรงว่าจะโดนจัดการไปแล้ว เอ๊ะ
บ้าน่านั่นมันกองกำลังที่แข็งแกร่งสุดของอาณาจักรเอลฟ์กองอัศวินขาวเชียวนะ มันเป็นไปได้ที่จะโดนจัดการง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ
เพราะเป็นแผนการต่อสู้ระยะสั้น ถ้าจนป่านนี้ยังไม่ถอยกลับมาก็คง มีความเป็นไปได้สูงมาก เป็นไปไม่ได้ ฮาร์ดี้จังของข้าแข็งแกร่งที่สุดในเผ่าเอลฟ์แล้ว ไม่มีทางที่จะแพ้อยู่แล้ว ตามที่ว่านั่นเลย ลำพังแค่ท่านฮาร์ดี้ก็เป็นไปไม่ได้แล้ว แถมยังมีพวกมิคาเอล ก็ยังพกไอเทมคลาสมายาไปอีกถึง2ชิ้น แทบจะเป็นกองกำลังที่ทำลายล้างอาณาจักรได้ด้วยซ้ำ แต่กลับแพ้ราบคาบเนี่ยนะ บางสิ่งที่ถือครองพลังลึกลับ อันยิ่งใหญ่นั่น อยู่รอบอาณาจักรเอลฟ์ นี่ไม่ใช่เวลามามัวห่วงอำนาจในอาณาจักรเอลฟ์แล้ว นี่มันวิกฤตการณ์ชี้ชะตาของอาณาจักรชัดๆ เราควรจะขอความช่วยเหลือจากอาณาจักรอื่นไหม อย่ามาพูดบ้าๆนะ แกทำเรื่องขายหน้าแบบนั้นได้ลงหรือไง ส่งหน่วยสำรองอัศวินขาวทุกคนเข้าไปสิ หรือกิลด์นักผจญภัยก็ได้ เป็นบ้าไปแล้วเหรอ ไม่ได้นะ แต่ว่า ขออภัยครับ เจ้า บังอาจเข้ามาทั้งที่ไม่ได้ มังกร ฝูงมังกรกว่า100ตัว มันบินกระจายอยู่ทั่วเขตเมืองแล้วครับ มีมังกรแดงตัวยักษ์ด้วย อย่าบอกนะว่ามาจากหอคอยนั่น ดูนั่น บนหลังของมังกรนั่น มีใครอยู่ด้วย ข้าขอประกาศกร้าวต่อหน้าพวกโง่เขลาทั้งหลายที่บังอาจมาโจมตีหอคอยของข้า ส่งตัวคนรับผิดชอบออกมาซะ ถ้าไม่อย่างนั้นข้าจะเปลี่ยนเมืองนี้ให้เป็นเถ้าถ่านซะ อะไรกันเสียงนั่นมันดังอยู่ในหัว
เวทมนต์งั้นเหรอ
คงต้องแสดงให้ดูว่าข้าเปลี่ยนเมืองทั้งเมืองให้เป็นเถ้าถ่านได้ เหล่ามังกรที่น่ารักของข้าจะแสดงให้ดูแล้วกัน ข้าจะลงจอดที่สวนของพระราชวัง เพราะงั้นคนที่มีความรับผิดชอบสูงสุดก็โผล่มาภายใน3 นาทีแล้วกัน ถ้าไม่อย่างนั้นข้าจะเป่าเมืองนี้ทิ้งซะ ตอนที่50ร่วงหล่น ฝ่าบาทโปรดอพยพเร็วเข้าขอรับ
จะอพยพราชินีได้ยังไงล่ะ
ถ้าไม่มีคนรับผิดชอบเมืองหลวงได้กลายเป็นฝุ่นแน่
บ้าหรือไง คิดจะเสียสละองค์ราชินีเหรอ
ราชมนตรีควรรับผิดชอบเรื่องนี้นะ พวกทหารทำอะไรอยู่ รีบกำจัดพวกมังกรนั่นสิ เพื่อเป็นการรับผิดชอบเรื่องความปลอดภัย เราไม่ควรส่งหัวหน้าอัศวินไป เวทป้องกันนั่นอ่อนแอซะจนเราอยากจะเป่าให้หายไปตอนไหนก็ได้ ก็อย่างนั้นแหละนะ การที่พวกนั้นโหวกเวกกันขนาดนี้ เกินความคาดหมายจริงๆ ภายในเวลา3 นาทีสินะ ข้าคือราชินีลีฟที่7แห่งอาณาจักรราชินีเอล หยาบคายนักที่พาฝูงมังกรมาเช่นนี้ พากลับไปซะ พูดไร้สาระอะไรน่ะ หอคอยยักษ์ของฉันโดนพวกที่เรียกตัวเองว่าอัศวินของประเทศนี้หาเรื่องก่อนนะ เพราะงั้นคนที่หยาบคายน่ะคือเธอต่างหาก เจ้าคือเจ้าของหอคอยยักษ์งั้นเหรอ เจ้าคือใครกันแน่ ก็ฉันคือ แม่มดแห่งหอคอย จะว่างั้นก็ได้ แล้วฮาร์ดี้ล่ะ พวกอัศวินก็ด้วย ฉันต้องบอกเธอด้วยเหรอ พวกอัศวินได้รับผิดชอบบาปของพวกมันที่ฆ่ามนุษย์ไปแล้ว แต่ เจ้า วันนี้ฉันมาถามเหตุผลที่ทำไมถึงส่งพวกโจรชั้นต่ำมาที่หอคอยยักษ์ของฉัน พวกเขาไม่ใช่โจรนะ เมื่อมีบางสิ่งขนาดใหญ่ปรากฏขึ้นใกล้เมืองหลวงของประเทศ และหากได้ข้อมูลมาว่าเป็นมังกรที่อยู่ที่นั่น เราก็ต้องส่งใครสักคนไปจัดการอยู่แล้วสิ แค่นั้นจริงๆเหรอ แน่ใจนะว่าไม่ได้คิดจะเอาสมบัติที่ฉันวิจัยน่ะ ดูเหมือนต้องแหวกกะโหลกออกดูเพื่อยืนยันซะแล้ว พูดอะไรนะ อย่าเข้ามานะ ฝ่าบาท อย่าให้ผู้บุกรุกเข้าใกล้ฝ่าบาทเด็ดขาด ฆ่านางนั่นซะ
เดี๋ยว
พฤกษาศักดิ์สิทธิ์ อาอาก วากพฤกษาศักดิ์สิทธิ์สร้างต้นไม้ที่จะโตขึ้นด้วยเลือดและเนื้อพวกมันจะเติบโตขึ้นเป็น monster ที่เรียกกันว่าต้นไม้มีหน้าที่จะขับไล่ผู้บุกรุกและหยุดพวกมันไว้ ตัวอะไรเนี่ย แน่นอนว่าเป็นคาถาคลาสเทคนิคอล เอาละ ไม่นะ อย่าเข้ามา แม่ถ้านี้ก็อ่านความทรงจำไม่ได้สิ เงื่อนน้ำ ทีนี้ก็จะได้ส่องความทรงจำแล้ว น่ารำคาญ จงสงัด ดูความทรงจำเงียบๆได้สักที งี้นี่เอง ดูเหมือนที่พูดนั่นจะไม่ได้โกหกสินะ ถึงอย่างนั้นก็เถอะ หลังอ่านความรู้สึกเธอแล้ว ฉันกลับรู้สึกแย่ชะมัด ฉันเป็นมนุษย์ที่วิจัยเกี่ยวกับเวทมนต์อยู่ใต้ดิน ในฐานะที่เป็นมนุษย์ ฉันจะจดจำการกระทำอันโหดร้ายที่เกิดขึ้นกับมนุษย์ในโลกนี้ไว้ เพราะอย่างนั้น จากนี้ไปจะไม่ขอยอมรับการที่มนุษย์เป็นทาสในประเทศนี้อีก ตอนนี้มนุษย์ทุกคนที่อยู่ภายใต้การควบคุมของเธอ จะต้องมาอยู่ภายใต้การควบคุมของฉัน แล้วเดี๋ยวจะส่งเด็กๆฉันไปรับ เพราะงั้นก็เตรียมการส่งมอบให้ดีล่ะ เข้าใจไหม ถ้ามีใครต่อต้านการปลดปล่อยจากการเป็นทาส หรือมีเอลฟ์ที่กล้าเข้ามาขวาง จะไม่สนว่าเป็นใครอายุเท่าไหร่ แต่จะฆ่าและทำให้เป็นอาหารมังกรทันที จากนี้ไปฉันขอประกาศอิสรภาพของมนุษย์ ความเป็นไปได้อื่น นอกจากมาสเตอร์นั้น ไม่สามารถเพิกเฉยได้ และจำเป็นต้องถูกกำจัด ถ้างั้น นี่เป็นข้อมูลใหม่ที่ได้รับจากความทรงจำของราชินีลิฟที่ 7 สินะ ใช่ค่ะ ข้อมูลที่ได้จากราชินีผนวกกับสิ่งที่เราได้จากฮาร์ดี้ มีจุดหนึ่งที่น่าสนใจอยู่ สิ่งที่ได้ยินจากการประชุมลับที่จัดขึ้นในนครนิวทุกๆ 4 ปี เราจะไม่รู้ว่าประเทศ VIP ไหนที่เข้าร่วมบ้าง แถมมันยังเป็นช่วงเวลาสั้นๆอีก ทั้งรายละเอียดยังไม่ชัดเจนเนื่องจากการเสื่อมสภาพของความทรงจำ ฉันคิดว่ามันส่องให้เห็นถึงความแตกต่างที่มีระหว่างมาสเตอร์แต่ละคนค่ะ เห็นสิ่งอื่นอันตรายกว่ามาสเตอร์งั้นเหรอ แถมไม่ใช่เพราะเราเป็นผู้สมัครมาสเตอร์ แต่เป็นเพราะเรามีโอกาสจะเป็นสิ่งอื่นที่อันตรายยิ่งกว่ามาสเตอร์ เลยคิดจะฆ่าฉันสินะ แล้วเราไม่รู้เชื้อชาติที่พวกนั้นกำลังติดต่อกันอยู่เหรอ ค่ะ โชคร้ายที่เป็นแบบนั้น ดูท่าลิฟต์ที่ 7 เองก็ไม่รู้ว่าพวกมันเป็นใครเหมือนกันอ่าฮะ จนกว่าจะได้ข้อมูลเพิ่มเติม คงจะตัดสินใจยากหน่อยละนะ ยังไงก็เถอะ ดูเหมือนการเลิกทาสในอาณาจักรราชินีดูจะราบรื่นไปด้วยดีสินะ ค่ะ ปัจจุบันมีราว 5,000 คนแล้วที่ได้อิสระ และได้รับมาดูแลอยู่โดยรอบหอคอยยักษ์ เราจะให้การดูแลจนกว่าพวกเขาสามารถดูแลตัวเองได้ พวกนั้นที่ได้รับการช่วยเหลือจากโมฮอคและคนอื่นๆ ตอนนี้สามารถเป็นอิสระได้แล้วค่ะ เยี่ยมเลย แม้จะเป็นการที่ดีที่ยึดอาณาจักรเอลฟ์จากภายในได้ก็เถอะ แต่ดูจะไม่ค่อยได้ประโยชน์เลยแฮะ ค่ะ แทนที่จะครอบครองอาณาจักรเอลฟ์อย่างโจ่งแจ้ง การชักใยไว้เบื้องหลังอาจจะมีประโยชน์มากกว่าเสียอีก ต้องขอบคุณเอลลี่เลยนะ การแก้แค้นชาชาของฉันเลยสำเร็จได้ เราได้ข้อมูลเรื่องมาสเตอร์กับเรื่องอื่นด้วย ตราบใดที่ยังได้อะไรดีๆแบบนี้ เราก็จะสามารถใช้ทุกอย่างให้ได้ประโยชน์สูงสุดได้อย่างแท้จริงเลย ขอบคุณมากจริงๆ เอลลี่ ไม่เลยค่ะ ท่านก็ช่วยฉันไว้มากเลย ท่านไลท์ขอประทานโทษค่ะ ท่านไลท์มีเรื่องด่วนที่ฉันต้องรายงานท่านเดี๋ยวนี้ค่ะ เกิดอะไรขึ้นเหรอ เม เรื่องเป้าหมายการแก้แค้นของท่านไลท์นะคะ ดราก้อนซีออน ฉันได้ข้อมูลมาว่าเธอตายไปแล้วในส่วนลึกของดันเจี้ยนค่ะ